สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับทางฝั่งโนนสังครับพี่น้องครับ ได้ยินว่าน้ำนะครับจะท่วมที่นอนอาจารย์ใหญ่แล้วว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่พอดีแกมีคาถาดีครับน้ำไม่ขึ้นที่นอนแก นะครับโอ้โห ดูครับ นะโอ้โหจากกอไผ่นี่ลึกมากนะครับนี่ลงไปตรงนู้นนะครับมิดหัวแน่ๆล่ะ นะครับดูครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องครับ ดูมันขึ้นดูครับตรงนี้ ตรงนี้ลงไปนี่โอ้โหลึกสุดๆนะครับ อีกนิดเดียวครับจะถึงที่นอนของอาจารย์ใหญ่แล้วนะครับผม นะ คาถาคงไม่นั่นนะครับ <laughs> โอ้ดูครับได้ใช้ไม้ค้ำยันไว้นะครับกุฏิ <laughs> กุฏิอาสมเรียกอาสมนะครับ นะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างไม่ได้หาอานานแล้วนะครับผมมาเนี่ยนู่นแหละตั้งแต่นู้นเลยนะครับมารอบที่แล้วไม่เจอวันนี้ก็เห็นยายก็ไป อะไรสักอย่างแต่ว่าจะมาเร็วกว่านะครับไอ้มาเร็วนี่จะเอาอีกแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับมาเร็ว 2 ทุ่มนะ <laughs> โอ้โห แต่นี่สงสัยไปต่อมั้งครับนี่ ใหม่ๆอยู่เลยนี่ใบพรางนะครับ นี่ นะครับนกก็น่าจะไม่เกินเก่ามากจนถ้าเยอะก็คงแถวนี้ก็คงจะแขวนเต็มครับพี่น้องครับ อ๋อนี่โอ้ น้ำก็ บาดเสียวจังเลยครับพี่น้องครับ นกมันจะมีตัวหนึ่งนะที่ผมมารอบที่แล้วนะครับที่ เล่นดีๆนะไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านกแกเปลี่ยนไปเรื่อยครับ เปลี่ยนมือเปลี่ยนหามาใหม่เรื่อยครับผมพ่อขอดนี่ก็ถือว่าสาย แบ่งเหมือนกันนะครับผมได้มาแบ่งไปหาใหม่ครับผม อ๋อ เอายังไงเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับรอที่อาสมนะครับ หาจิบ น้ำชากาแฟนะครับยา สมุนไพรนะครับแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่ผมมาแล้วนะครับผมโอ้ยคิดถึง
เสียงนกมันขันบ่มีนกขันจะไปใส่เอาได้เลย
ครับผม ไปไหนไม่ทราบนานเหลือเกินแค่ไปใส่เบ็ดแค่3 อันเองนะครับผมพ่อขอดสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อโอ้ยคิดถึงเป็นยังไงขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยโอ้ไปไหนมานี่
สวัสดีครับ ไปใส่อัน ดุ่มกบ3-4หลัง หน้าแม่ใหญ่หันก็เลย นั่งฟังนกอยู่หันบัดนี้
โอ
ฟัง้เสียงนกแล้วยกหุ่มคำมันจะมีนกขันบ่วันนี้เดี๋ยวนี้ อันมีนกขันอัน
<laughs> ที่ช้านี่เพราะอะไรเพราะว่านั่งฟังนกขัน
มีนกขันก็จะไปใส่เอาแล้ว
โอ้ไปพ่อไปที่นั่นเป็นไงเห็นว่าอาบน้ำนี่คือตื่นลงมาแล้วก็กระโดดลงไปเลยเหรอพ่อ
โอ้ยข้าอาบได้สิขั้นไข่
ฮะ
มันขั้นมันไข่มันจะได้สิอาบได้สิ้
<laughs> โอ ย มันขึ้นมาถึงไหนพ่อสูงสุดเลยที่มันขึ้นมารอบเมื่อกี้นี่
อันใด
น้ำน่ะขึ้นมาถึงไหน ฮะ
นี่
โอ้นี่ถึงตรงนี้เลย
ไปหัน
ครับ
อ๋อนี่เป็นนี่
แสดงว่ามันเริ่มจะลงแล้วนะครับนี่
มันลงแล้วมันลงแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วมันก็จะมาใหม่ทีนี้
ลงหลายแล้วละลงหลายแล้วเอบแล้ว
<laughs>
โอ้ย เอา
อะไรไม่ต้องเอาไว้นั่นแหละนะครับ
ตะปูนั่งห้องมันขามัน
ไม่มีปัญหาหรอกผมนั่งได้หมดเลยแหละ ขออย่างเดียวว่าจะไปนั่งบ้านเราเรียกว่าขวยมดแดง
มันเป็นอย่างกันใกล้หัวมันแดง
<laughs> มันจะกัดเอานะครับ
โอ้ย
เป็นไงพ่อได้ออกต่อได้อะไรไหมช่วงนี้
นะ
ได้ออกต่อได้อะไรไหม
ออกมาได้พักวันนั่งหันได้สอง
ได้สอง หมายถึงว่านกเขาใหญ่ไหมนี่
เขาใหญ่
<laughs> ไม่ใช่แล้วนกอย่างอื่นล่ะ
บันบ่ได้
โอ้นก
หน อมก็บ่ได้
นกพ่อบันใช่ไหมนกพ่อบันเนาะ
ต้องข้อวันก็บ่ได้ไปน้ำกัน
โอ้ในล่ะเฉลยอยู่ในล่ะทีนี้
จะพอได้ตัวนึงเขาว่านกแม่เลยปล่อย
เอ้า ปล่อยแล้ว
ตัวนึงยังตัวเดียวนั่นตัว
โอ
ไปเลยนั่น้
ทำไมอาจารย์ใหญ่ไม่ว่าเองทำไมให้คนอื่นว่าให้มาเป็นตัวเมีย
ไปสองเที่ยว
ฮะ ต้องดูเองสิว่าเป็นตัวเมียตัวผู้
ก็ดูอยู่แต่ว่าก็สงสัยอยู่
ทำไม
สงสัยว่าหมู่ก็เลยว่านกแม่ไผก็ว่านกแม่นกแม่ก็ปล่อยมันไปทั้งตัว
<laughs>
ว่านกตัวเมียตัวนี่
ไม่มีความมั่นใจเลยนี่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย
บ่นี่ผู้ใดว่า
ไหนล่ะตัวที่ได้อีกตัวหนึ่งนกแถวไหนนี่ที่ได้นี่
นกผู้แล้ว
โอ้ตีนภู
นกผู้
ครับ
นกผู้ทั้งพี่ ทั้งอันอ่างหัน ไปตัวนึง งามตัวนี้นกตัวนี้
ครับ
งาม
เป็นยังไงตอนนี้นกต่อเล่นตัวไหนพ่อนกต่อตอนนี้เล่นตัวไหน
งามตัวนี้ ตัวนั้นเอาน้ำตะบันมา ซื้อน้ำตะบัน นกไก่ขวบแล้ว
ครับ
เอาไปใส่น้ำกันสูตรหนึ่งว่ามันขันดีอยู่ก็เลยซื้อน้ำแก
ครับ
ซื้อน้ำแก600
ตัวไหน
ตัว
ริมสุดนู่นนะ
หุ่นตัวหุ่น
หน้ายุ้งช้างนู่นนะ
ตัวหุ่น
ไปต่อหรือยังล่ะทีนี้
ไปสุดน้ำกันสุดหนึ่งตะบันเอาไป
ตัวไหนต่อได้สองตัวตัวไหนต่อได้ โอ้ตัวนี้ โอ้นี่โอ้ตัวนี้เอามาจากไหนอีกนี่
โอ้ยก็ตัวบักเทาแล้วเนาะ
<laughs> นกก็แก่ทำไม คนก็แก่อยู่แล้วทำไมไม่เอานกหนุ่ม
แล้วนี่แล้ว
<laughs>
เอาไป
โอ
มันสั่ง้มันอยู่คือไข่ตัวใหญ่
กับ
มันบ่เฮ็ดอยู่บ่เท่า
โอ้ไหนล่ะอยากจะดูนกที่ได้เฉลยมาใหม่ๆอ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง
โอ้เอา
นี่ละเดี๋ยวมาให้เบิ่ง
อาจารย์ใหญ่ผมบริการอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวจะได้กินน้ำ อะไรนี่ยารากไม้มีไหมพ่อ นะไม่ได้ยินหรอกครับหูแกไม่ค่อยดี เปิดดูหน่อยนี่
หกใหม่
นะโอ้นะครับเดี๋ยวจะได้กินยารากไม้นะครับผม
อย่าเด่นอย่าเด่น อย่าเด่นเนี่ยนะยัง
โอ้มันก็เป็นธรรมดานกใหม่อ่ะ ราคา50 บาทนั่นแหละ ไหนล่ะตั้งตรงไหนข้างนอกนี่สว่างสว่างหน่อยนี่
ตั้งไว้ตั้งร้อน
<laughs> โอ้ย
หกใหม่นี่ร้านไม้นี่ โตนึงโตนั่นได้ก้อน ได้ตัวได้ก้อน
ครับ
ตัวนี้ได้ไหมนี่ได้มา
ประมาณกี่วันกี่เดือนแล้วนี่
ประมาณอยู่อาทิตย์ ผมว่าพออาทิตย์สมบูรณ์
อ๋อ อาทิตย์หนึ่ง นะครับ ได้ฟังไหมล่ะพ่อได้ฟังไหม
กลางแก่
โอ้ โอ้นั่นไงครับนกต่อขันอยู่นั่นนะ
<laughs>
เสียงหัวแบบนี้แสดงว่า
หัวเราะว่าได้หรอก
พอใจ นะครับ โอ้ยดิ้นจังเลยจาก50เหลือ25ครับ
นกตัวนั้นก็ขายไปตัวปีกดัง
ขายไปเท่าไหร่ละพ่อแบ่งไปเท่าไหร่
ขายไปเขา เอามาซื้อก็เลยขายเขา
ไปที่ไหนแล้ว
ตกไปอยู่
พี่น้องครับมันดิ้นนกใหม่อย่างนี้แหละ
บ้านนั่นทั้ง ผลแล้วทั้งหนองแวงทั้งอะไรพุ่น
ต้องรอให้เหนื่อยครับรอให้เหนื่อยก่อนดิ้นไปเรื่อยๆ เสียงกลางแกะ
ห่างแค่
กี่กุก
ฮะ
เป็นนกกี่กุก
คุกเดียว
นกหนึ่งกุก
คุกเดียวเลี้ยน คุกเดียว เอานกตะบันสองเทีย
โอ้
บ่เหยียบ
ไม่เหยียบครับไม่เหยียบนกอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม เข้านกตาบันสองเที่ยว
สองเที่ยว
ไม่เหยียบ
บ่เหยียบ
โอ้ สุดท้ายมาเสร็จไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ดึงเอาบาดนี่
โอ้โหอันนี้มันหักหน้ากันชัดๆนี่อันนี้นะฮะอันนี้หักหน้ากันชัดๆเลยนะเดี๋ยวพ่อ
<laughs> มึงเรียบร้อยวะบาดนี่ว่า ถือไอ้ธงมาแล้วเห็นบ่นี่ว่าสนอง <laughs>
สรุปแล้วพ่อบันได้ตัวผู้
บัดนี้ส้มฝาก
นะครับพ่อขวัญได้ตัวเมีย
พอดีครับบัดนี้บัดพวดฝากผู้โทรมาเด้
แล้วก็ให้แกบรรยายนิดนึงครับ
<coughs> โง่ประสิง ไปครับหนอมนักกันเด้
ครับ
ไอ้ว่ามีผู้ใดดอกได้แต่พญาขอดผู้เดียววะเอาท่าน เขานก พอตะบันสองเทีย
ครับ
บานนี้พญาขอดเอาซ้ำเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่พ่อได้ตัวเมียนะหรือพ่อบันได้ตัวผู้เหรอไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไอ้
ที่ว่าเป็นตัวเมียน่ะใช่ไหม
ตัวได้ตัวเมียตัวก่อน
ที่
ได้ก่อน
<laughs> นึกว่า
ได้มามือหรือสองมือนี่เราก็เลยปล่อยหนี
ไหนล่ะขอดูวิชานกต่อตัวนี้หน่อยเป็นยังไงสวยไหมนกอ่ะ
อะไรนกต่อ
อยากดูเฉยๆ นะ
หอยไอ้เบิ่งหมดเนาะ บ่ในเต
แล้วลิ้นอีกแล้ว
มันบ่ได้เสียเงินพุ่นบ่
เอาขนาดดูจะได้เสียตังค์อีก
คนตัว
เอาเสียเท่าไหร่ก็เสียละงานนี้ นะ
เออเนี่ยว่าเรื่องมันเห็น มันเป็นแบบนี้มันเห็น
ฮะ
มันจะเป็นแบบนี้มันจะหมูบเลย
โอ้
มันจะบูบอย่างเดียว
มวยหมูบ
หมูบอย่างเดียวสิ
ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะครับ
หัวดิกอย่างเดียว แล้วก็สิว่าย่างให้นกต่อเห็นอีกนกป่าอีกเห็นอีก
เจ้าของนกหมูบไหมเจ้าของนกอ่ะก้มไหมเจ้าของนกก้มหน้าก้มตาไหม
ฮะ อ๋อ
<laughs>
มันจะนี่เลยมันจะก้มเฮ็ดอย่างเดียว
ครับ
นกตัวนี้
มาจากไหนนกตัวนี้มาจากไหนนี่
มันจะลงมันสิบ่ดิ้นมันสิบ่หยัง
นกตัวนี้มาจากไหน
ว้าย
ไม่บอกครับ
มาจากไก่อยู่แล้ว
มาจากไหนอ่ะไกลอ่ะ จานใหญ่นะครับดูตัวนกตัวเล็กครับ นะ นี่นกต่อ
ว้ายนก ทำได้ซ้ำหนึ่งเสียกล้าเลย กล้าเล่นเลย
โอ้
กล้าเล่นใส่เลย
โอ้โห หมายถึงว่า ใครจะมาแข่งนี่ได้เลย
ใช้ต้นเดียวกันก็ได้
โอ้ย ใส่ต้นเดียวกันเลย
ใช้ต้นเดียวกันเลยบ่คุยเลยนี่
โอ้โห
ใช้ต้นเดียวกันบ่รวดทำ
เอาถามหน่อยนกมาจากไหนนกตัวนี้ถามก่อน
นกมาจากหนองแวง ข้างคนขโมย
อ๋อครับ ไปเจอยังไงเนี่ยเอามานานหรือยังนกตัวนี้
โอ้ยได้นกหลายแล้ว
ฮะ
ได้นกหลายตัวนี้แล้วเนาะไปมันดึงเอาอยู่ไปเอาเสื้อมาอยู่หน้าตะบัน เมียนเอามือเดียวสองได้ลาบ
โอ้
ตะบันได้ตัวนึงมือนั่น
คือท้าได้เลยเจอได้เลยใส่ต้นเดียวกันเลย
ใส่ต้นเดียวกันเลย
<laughs>
แล้วก็บ่คิดว่าจะบ่ขัน แล้วก็บ่คิดว่ามันสิดิ้นอีก
เราคิดว่านกต้องเหยียบของพ่อขวดอีกใช่ไหม
ไว้
ใส่ต้นเดียวกันนี่
ใส่ต้นเดียวกันบ่ก็บ่คิดว่า
<laughs>
อันนี้หรอกมาให้
ตัวผู้นี่เหยียบของเขาตัวเมียเหยียบของพ่อ
แต่ว่า
<laughs>
คันไอ้เงี้ยนกลำทางพ่ายไปกับบ่ได้ได้บักฮานี่
โอ้ขันเลยครับ
เบ้ ยอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
ครับ โอ้อาจารย์ใหญ่มาวันนี้เปลี่ยนลุคใหม่นะครับ
มึงอย่าเฝ้าปากมึงจะเฝ้าปากบักลาวว่าซั่นตัวใดเป็นแฮง
นี่
เฮ็ดเป็นตาสั่งก็ยังได้เดี๋ยวนี้
พ่อ ถามหน่อยว่าเวลาเราถือพระเนียดไปนี่ ไม่อยากให้นกมันขันหรือพ่อหรือยังไงขันหรือไม่ขันดีที่สุด
ขันอย่างนั้นมันนกขัน
ไม่หมายถึงว่าเราพายพระเนียดไปนี่เวลามันได้ยินนกป่านี่อยากให้นกแบบเงียบหรือว่าขัน
ตัวนี้ มันจะเหียกลงเหียกเลย
ไม่หมายถึงว่าแบบไหนดี แบบเงียบหรือแบบขันดี เวลาเราถือไปนี่
โอ้เพื่อนเพราะบ่อยากให้มันขันแล้ว
อ๋อ
มันเข่าไว้เป็นนะ ขันนกตัวมันเอาเห่านกปลาเขามันเห่ามันจะเข่าเลย มันได้ใส่บ่แล้ว
โอ้มัน โอ้
นี่มันเจอมาแล้วนี่
ครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเวลาเรายังไม่วางพะเนียดนี่คือไม่อยากให้นก ต่อเรานี่ขัน
ให้เฮาย่างออกซะก่อน
โอ้ครับครับ นี่แหละ
บักนี่มันบ่นี่แล้วนี่ บ่ได้เรียกว่าพี่ว่าน้องละบักนี่
เสียงหัวแบบนี้พอใจแล้ว
เขามา
ครับมาดูนกพ่อขอดครับพี่น้องครับ นกต่อท่าน
เจ้าก็จะคิดว่ามันสิบ่ขัน
เอ้ยนะครับอาจารย์ใหญ่ชมนกตัวเองครับ
แต่อย่าคิดว่ามันสิบ่อันนี้นกตัวนี้
เสียงแบบนี้นี่เองนะครับ เสียงไม่ค่อยส่งเท่าไหร่
มันว่าจะมันขันโพด
มันจะเหมือนจะหัวมันปักอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องครับ
นกหัวจะเริ่มต่อมาวันเจียวเขานี่เด้ นกตัวนี้ มันเป็นนกเขานกโถอย่างเด้
ครับ <laughs>
นกตัวนี้
เป็นยังไง กำลังออกคอลาย แสดงว่าเป็นนกเด็ก
มันยังเป็นนกน้อยอยู่เด้เอาไหนมา
โอ้
มันหัวแต่เริ่มออกข้อไล่เพราะทำได้ทำหนึ่งอยู่เด้นี่
ครับ ตอนนี้อาจารย์ใหญ่กำลังทำอะไรให้กินนี่พ่อ
ตุ่มน้ำแล้ว
น้ำอะไรน้ำยาเหรอ
น้ำยาแล้ว
ยาอะไรยาผีบอกไหม
โอ้ยยาคนบ่บอกนี่ละ
<laughs> นึกว่ายาผีบอก นะครับนี่แหละโอ้ ต้อนรับชาวเหมือนหนังจีนเลยเนาะพ่อเนาะเหมือนคนจีนเลยเนาะ ท่าน อะไรนี่ ท่านเปาหรืออะไรนะ <laughs> ต้อนรับ ผมก็ไม่ค่อยดูหนังจีน ต้มน้ำชากาแฟให้กินนะครับ
ไปน้ำกันก็เลยเห็นมันขันของเขามันแจ้งมันจะออกเที่ยเดียว
ครับ
ก็เลยเสือน้ำเขา แจ้ก็ตั้งให้เสือดอก600
ครับเอาละพี่น้องครับยังไงวันนี้ได้เจออาจารย์ใหญ่แล้ววันนี้คิดถึงมาก นะครับไม่ได้เห็นหน้ากันนานแล้วมา2เที่ยวครับไม่เจอหน้าท่านนะครับท่านก็ไปหาปลาในตามสไตล์นะครับ วันนี้ครั้งที่3เจอพอดีครับต้องรอนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
ไปอัน
ขนาดเดี๋ยวคนนี่ก็ ค่ารอนี่ทีนี้ค่าผมรอ 200ทีนี้
มือ เอื้อน
<laughs> เอามา 200จ่ายก่อน
มือ เอื้อนเขาก็บอกให้เขาไปหาเขาเด้
โอ้พรุ่งนี้ออกต่อนกอีก
เอานกไปแล้วท่าน
โอ้มันหมานนะพ่อนะมันหมานนะพรุ่งนี้นะ
ตะบัน ก็โอ้ตะบันหนอมก็สิมา
อ๋อ
ตะบันก็
พ่อหนอมเป็นไงบ้านน้ำท่วมไหม
มุมจะท่วมแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
โอ
ลุยน้ำเข้าไปแล้ว
้ ครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่น้ำลดนั่นแหละครับ
ลุยน้ำย่างเข้าไป เอ้ยย่างเข้าไป
จะไปเอาปลากระป๋องกับมาม่ามากินนี่
<laughs>
<laughs> คนบ้านน้ำท่วมรับไปแล้วคนที่ไม่ท่วมเดี๋ยวจะไปเอา
อยู่นี่บ่นี่อยู่นี่บ่ได้ตัวบ่ได้น้ำบ่ท่วมเด้
โอ้ทำไมไม่ย้าย
เอกายนี่ได้
เถียงนาลงไปทางนู้นให้มันท่วมซะ
เอกายนี่ได้ปีนี้บ่ได้เลยปีนี้
<laughs> เอาโอเคครับ
น้ำบ่
ก็ฝากไว้เช่นเคยเนาะพ่อขอเนาะคิดถึงเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวยังไงเราไปต่อนกด้วยกันเนาะพ่อเนาะว่างๆเนาะ ครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้แรงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝาก
ตัวนี้ซื้อน้ำตัวนี้ซื้อตัวนี้
พี่น้อง นะครับเอายังไม่จบอีกนะครับเอา
ซื้อน้ำบวกได้นี่
เล่ามาให้หมดเลยเอายังไงพ่อ
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
มัน600นกใหม่ มัน600มาก็เลยซื้อเอา ว่าถึง3ในนกตัวนี้
วันนี้ก็เลยจะให้เป็นของฝาก
อ๋อมีแล้วบ่ได้มาเนาะมันนกอยู่เนาะ
เอา หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยังนำเสนอหมดหรือยังผมจะได้ลงคลิปแล้วดิตอนนี้
มันมีแต่นกใหม่ มีแต่นกใหม่
นะครับเอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆที่มา
ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้แรงใจผู้ทำคลิป
มายาม
นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝาก
ว่าสิต้มน้ำก็ว่าสิกินน้ำ
ครับกินอยู่กินอยู่เดี๋ยวจบคลิปเฉยๆยังอยู่นี่ถึงตี 2นะครับวันนี้นะครับผม <laughs> ก็ไว้วันนี้ครับผมพ่อขวัญครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ